สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ BSS Tutor ค่ะ วันนี้เรามีเทคนิคดีๆมาฝากกันนะคะ ก็คือในกรณีที่เราเนี่ย เข้าไปในห้องสอบแล้วแบงค์หรือว่าไม่สามารถนะคะ คิดโจทย์ในข้อนั้นได้นะคะ เรามีเทคนิคลัดมาให้ค่ะ ก็คือเทคนิคในการแทนค่าตัวเลือกหรือว่าเทคนิคในการแทนช้อยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าถ้าสมมุติเราเจอข้อสอบเนี่ยและเราทำไม่ได้เนี่ยเราสามารถใช้เทคนิคนี้เข้าช่วยได้เลยค่ะ ก่อนอื่นค่ะ โจทย์เนี่ยจะเป็นลักษณะโจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์นะ ข้อนี้หรือว่าบางเรื่องเนี่ยถึงจะใช้แบบนี้ได้นะคะเรามาดูกัน อันนี้ในกรณีที่เป็นโจทย์เรื่องอัตราส่วนค่ะ อันนี้เป็นโจทย์ในเรื่องของอัตราส่วนนะ อัตราส่วนก็คือใน A ใน B ใน C 3 คนนี้เนี่ยมีเงินเป็นอัตราส่วน ถ้าเป็นโจทย์ในกรณีที่เป็นอัตราส่วนค่ะ จะมีคำว่าอัตราส่วนตรงนี้โผล่มาเลย เป็นอัตราส่วนเท่าไหร่บ้าง เป็นอัตราส่วน 5 ต่อ 4 แล้วก็ต่อ 3 ค่ะ ครูเขียนให้นะ A ต่อ B ต่อ C โจทย์ให้มาเป็นอัตราส่วน 5 ต่อ 4 แล้วก็ต่อ 3 ค่ะ โจทย์บอกว่านาย B กับนาย C เนี่ยมีเงินรวมกันเป็น 490 บาท ถามว่านาย A จะมีเงินอยู่เท่าไหร่นะคะ ในกรณีนี้โจทย์ถามใคร โจทย์ถามนาย A ถูกต้องไหม แต่โจทย์ให้นาย B กับนาย C เนี่ยมีเงินรวมกันอยู่ที่ 490 บาท เวลาอย่างนี้นะคะ เราจะเจอแบบนี้เราให้เราตัดตัวเลือกออกไปก่อนได้เลยนะ แบบนี้ค่ะนาย A เนี่ยนาย A มีอยู่อัตราส่วนคือ 5 ส่วน เวลาเจอช้อยค่ะ ให้ไปดูว่าในช้อยข้อไหนที่ไม่สามารถหาร 5 ได้ลงตัว แต่อย่างในข้อนี้ทุกข้อสามารถหาร 5 ได้ลงตัว ดังนั้นทุกข้อก็เลยสามารถที่จะเป็นคำตอบได้ เทคนิคที่1นะคะ ในกรณีที่เป็นอัตราส่วนให้ไปดูก่อนว่า A เนี่ยมี 5 ส่วน ไปดูคำตอบว่าคำตอบไหนสามารถหาร 5 ได้ไหม อย่างในข้อนี้ทุกตัวเลือกค่ะ สามารถหาร 5 ได้ลงตัว เพราะฉะนั้นในทุกตัวเลือกเลยสามารถเป็นคำตอบของข้อนี้ได้ จากนั้นเราจะมาใช้หลักการการแทนตัวเลือกกันค่ะ กรณีแบบนี้ถ้า A ค่ะ เป็น 5 ส่วนครูจะลองแทนตัวเลือกจากข้อกอไก่ก่อนเลยนะคะ เช่นค่ะ ถ้า A เนี่ยมีเงินเท่ากับ 300 บาท A มีเงิน 300 บาท เพราะฉะนั้น 5 ส่วนเนี้ยเท่ากับ 300 บาท ถ้า 1 ส่วนเราคิดที่ 1 ส่วนเท่ากับเท่าไหร่ ก็เอา 300 ไปหาร 5 300 หาร 5 ได้เท่ากับ 60 บาท 1 ส่วนเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 60 บาทค่ะ จากนั้นเราไปดูว่า B กับ C เนี่ยเขาเนี่ยมีเงินรวมกันอยู่ที่เท่าไหร่ B กับ C นะคะมีเงินรวมกันอยู่ 7 ส่วน มีเงินรวมกันอยู่ 7 ส่วน ดังนั้นเราก็ต้องไปดูก่อน ตอนนี้เราแทนตัวเลือกในช้อยข้อกอไก่ไป เราก็ต้องไปดูว่า B กับ C นั้นเนี่ยรวมกันเป็น 7 ส่วน 1 ส่วนมีค่าเท่ากับ 60 บาท ถ้า 7 ส่วนมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เอา 7 ไปคูณ 60 ค่ะ 7 คูณ 60 ในที่นี้ได้ 420 บาท ซึ่งไม่ตรงกับที่โจทย์ให้มา โจทย์ให้มาเป็น 490 บาท เพราะฉะนั้นในข้อตัวเลือกข้อกอไก่ยังน้อยเกินไป ถูกต้องไหมคะ เราก็ขยับขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง ถ้าในตัวเลือกข้อกอไก่เนี่ยยังน้อยเกินไป เราขยับขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง เราไปดูในตัวเลือกข้อขอไข่แล้วทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ครูจะลบแค่บางส่วนออกนะคะ เรามาแทนตัวเลือกเปลี่ยนเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนให้อยู่ในช้อยของข้อขอไข่ค่ะ จาก A เป็น 300 ก็ให้เป็น 350 ดูนะ ครูทำวิธีทุกอย่างเหมือนเดิม ครูแค่เปลี่ยนตัวเลขนะคะ ดูดีๆนะ เห็นไหม ครูแค่เปลี่ยนตัวเลขเฉยๆนะคะ กรณีที่ A เป็น 350 เอา 350 ไปหาร 5 ได้เลย 350 หาร 5 ได้ 70 บาท เอา 70 ไปคูณกับ 7 นะคะ แสดงว่า 1 ส่วนเนี่ยของ A ถ้า A เท่ากับ 350 คือแทนตัวเลือกในข้อขอไข่ลงไป 350 หาร 5 เท่ากับ 70 แสดงว่า 1 ส่วนนั้นเท่ากับ 70 B บวก C เท่ากับ 7 ส่วน เอา 7 ไปคูณกับ 70 ที่เราหาได้ 7 คูณ 70 เป็น 490 บาท ซึ่งตรงกันกับสิ่งที่โจทย์ให้มา ในข้อนี้ก็เลยตอบตัวเลือกในข้อขอไข่ได้เลยค่ะ แต่ถ้ายังขอไข่ไม่ได้ เราก็ไปแทนตัวเลือกในช้อยข้อคอควาย เราก็งองูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในโจทย์แบบนี้ก็จะเป็นการเดาเรื่องอัตราส่วนนะคะ โดยการใช้แทนค่าเราไม่ต้องเขียนสมการขึ้นมาเอง แต่อย่าลืมนะ ประเด็นคือถ้าเราอยากทำโจทย์ในเรื่องของอัตราส่วนครูเน้นย้ำไว้เลย เราควรจะไปเทียบ หา 1 ส่วนก่อน อย่างเช่นข้อนี้ A มี 5 ส่วน แต่ยังไงเราก็ต้องไปเทียบหาที่ 1 ส่วนก่อนเสมอค่ะ มาดูต่อค่ะ ในโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอายุกันบ้าง อันนี้จะเป็นโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอายุ ถ้าเจอโจทย์ในเรื่องของอายุก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่สามารถแทนค่าตัวเลือกได้แบบง่ายๆเลย ค่ะ เราไปดูในข้อนี้กันเลยโจทย์บอกว่าปัจจุบันเนี่ยพ่อมีอายุเป็น 3 เท่าของลูก เมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ยลูกมีอายุเป็นเศษ1/7ของพ่อนะคะ ปัจจุบันลูกอายุเท่าไหร่ เราไปเริ่มต้นจากสิ่งที่โจทย์ให้มา เราก็สิ่งที่โจทย์ถามได้เลย โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่าปัจจุบันลูกอายุเท่าไหร่ ในกรณีแบบนี้ถ้าเราแทนค่านะคะ เราไปดูสิ่งที่โจทย์ถาม แล้วเราอยากรู้ว่าคำตอบเป็นอะไรนั่นเอง เรามาแทนค่าที่ข้อกอไก่กัน แต่หลักการเนี่ยเราจะเริ่มจากข้อกอไก่ไปถึงข้ององูก็ได้ หรือทริคอีกแบบหนึ่งค่ะ ให้เราเลือกจากข้อกลางๆก่อน เพราะถ้าจากข้อกลางๆเนี่ยค่าที่ได้มากเกินไปเราสามารถลดได้ แต่ถ้าเราเลือกจากน้อยที่สุดไปใช่ไหมคะ ก็จะต้องมีตัวเลือกอีก3ตัว แต่ถ้าเราเลือกจากกลางๆเนี่ยสามารถอาจจะทำได้ง่ายกว่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ครูขอเลือกที่ข้อขอไข่ก่อนนะ ครูดูที่ข้อขอไข่ค่ะ ครูให้ปัจจุบันนะคะ ปัจจุบัน ลูกเนี่ยอายุเริ่มต้นที่ 15 ปีค่ะ อันนี้คือลูกอายุ 15 ปี จากนั้นเวลาทำให้ย้อนกลับไปอีกประโยคหนึ่ง เมื่อ 10 ปีที่แล้วค่ะ เมื่อ 10 ปีที่แล้วลูกมีอายุเป็นเศษ1/7ของพ่อค่ะ เพราะฉะนั้นครูก็ไปดูเมื่อ 10 ปี ที่แล้ว ลูกคนนี้อายุเท่าไหร่ ถ้าปัจจุบันอายุของลูก 15 ปี เมื่อ 10 ปีที่แล้วก็ลดลงไป 10 ปี ถูกต้องไหมคะ ถ้าลดลงไป 10 ปี ลดลงไป 10 ปีเป็น 5 ปี 10 ปีที่แล้วเราอายุน้อยลง ถูกต้องไหม เมื่อ 10 ปีที่แล้วลูกอายุเพียง 5 ปีเท่านั้นค่ะ เขาบอกว่าเมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ยลูกมีอายุเป็นเศษ1/7ของพ่อ แสดงว่าคุณพ่อเนี่ยจะมีอายุเป็น 7 เท่าของลูก เพราะฉะนั้นพ่อจะมีอายุเป็น 7 คูณ 5 7 คูณ 5 เท่ากับ 35 ปี อันนี้คือกรณีเมื่อ 10 ปีที่แล้ว จากนั้นเรากลับไปดูค่ะว่าในปัจจุบัน ปัจจุบันก็คือปัจจุบันผ่านมาอีก 10 ปี เมื่อ 10 ปีที่แล้วเราก็มาปัจจุบัน ปัจจุบันคุณพ่อมีอายุเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเมื่อ 10 ปีที่แล้วพ่อมีอายุเป็น 35 ค่ะ ปัจจุบันบวกเพิ่มไปอีก 10 ปี ปัจจุบันพ่อมีอายุเป็น 45 ปีค่ะ และเราเช็คคำตอบที่ประโยคด้านหน้าได้เลย ประโยคด้านหน้าบอกว่าปัจจุบันพ่อมีอายุเป็น 3 เท่าของลูก จริงไหมคะ กลับขึ้นไปดูที่ปัจจุบัน ปัจจุบันคุณพ่อมีอายุ 45 ปี ปัจจุบันลูกมีอายุ 15 ปี เทียบกันเลยว่าพ่อมีอายุเป็น 3 เท่าของลูกจริงไหม พ่อมีอายุเป็น 3 เท่าของลูก พ่อ มีอายุเป็น ถ้าคำว่า 3 เท่าให้เอาไปหารนะคะ ให้เอา 45 หารกับ 15 ได้เลย ในกรณีนี้นะคะ 45 หาร 15 ก็จะได้ 3 ก็จะตอบ 3 เท่า ตรงกันกับสิ่งที่โจทย์ให้มาเลย เพราะฉะนั้นในข้อนี้ก็เลยตอบตัวเลือกข้อขอไข่หรือว่า 15 ปีได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะก็จะเป็นเทคนิคการแทนค่าหรือว่าการแทนตัวเลือกนะคะจาก choice นะคะ แต่อย่าลืมนะในเรื่องของอายุค่ะ ถ้าอดีตลดลงเนี่ยให้เราเอาไปลบกับจำนวนปี หรือจำง่ายๆ อดีตเอาไปลบ อนาคตให้เอาไปบวกจำนวนปีเพิ่มขึ้นไปเท่านั้นเองค่ะ ครูก็คิดว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นเทคนิคดีๆนะคะ ในการช่วยทำข้อสอบในกรณีที่เราไปเจอข้อสอบแล้วเราไม่สามารถแก้สมการได้ ก็ใช้เทคนิคการแทนค่าตัวเลือกช่วยในการคิดหาคำตอบได้เลยค่ะ